อิมานิมะยัง ภันเต สังฆทานานิ
ภิกษุ
ภิกขุสังฆัสสะอุโณชยามะสาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิภัตตาภัตเอ้ย
สังฆทานานิ
สัปปะ
ปริวา
สัปปะริวารานิ
ปฏิ
คาหาตุ
อาหารการ
ทีฆรตัง
อิตายะ สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายสังฆทาน กับพระบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แก่พระภิกษุสงฆ์
จง
พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับสังฆทาน พระบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อ
ประโยชน์
และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้น
สิ้นกาลนานเทอญ
เดี๋ยว